안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-POP ให้ทุกคนติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Coachella แล้วก็ไลน์อัพศิลปินนะครับที่ตอนนี้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดือนเมษายนของปี สองพันยี่สิบห้า เรามาดูกันนะครับว่ามีศิลปิน K-POP คนไหนบ้างที่ได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ต้องบอกเลยว่า สอง ตัวแม่ตัวมัมลิซ่ากับเจนนี่นะครับ member ของ Blackpink ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยไปในฐานะของศิลปินเดี่ยวนะครับจากค่ายของตัวเองอย่างลิซ่าเนี่ยก็ไปจาก We Are Loud แล้วก็ของเจนนี่ก็ไปในนามของเจนนี่จากค่าย โอ เอ Blackpink ไม่ได้ขึ้นแต่ว่าส่งตัวแทนนะครับไปในฐานะศิลปินเดี่ยวทั้งคู่เลยลิซ่าเปิดวันแรกวันที่ สิบเอ็ด นะครับซึ่งขนเพลงใหม่ไปเล่นแบบระเบิดระเบ้อแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตามเพราะอัลบั้มเนี่ยปล่อยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว มารอดูกันนะครับว่าลิซ่าเนี่ยจะขนเพลงไหนขึ้นโชว์ที่ Coachella กันบ้าง และนอกจากนั้นก็จะมีเจนนี่นะครับเจนนี่คิมก็จะมาในวันที่ สิบสาม กับวันที่ ยี่สิบ ซึ่งก็เป็นการปิดจบด้วยแฟนๆก็แบบแซวกันในตอนนี้ว่าเปิดด้วยลิซ่าจบด้วยเจนนี่ ก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยเจนนี่จะมีเซอร์ไพรส์เพลงใหม่อะไรหรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะครับเพราะก็เหลืออีกตั้งหลายเดือน มารอดูกันดีกว่าว่าเจนนี่จะมีอะไรปล่อยมาก่อนที่จะขึ้นเวทีของ Coachella ปี สองพันยี่สิบห้า ไหม และนอกจากตัวแม่ตัวมัมทั้งสองคนแล้วนะครับก็ยังมีศิลปินที่เป็นวงบอยกรุ๊ปอีกหนึ่งวงนะครับนั่นก็คือ ENHYPEN หรือว่าเด็กๆ N ไก่นั่นเองก็ได้เข้าร่วม Coachella ของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยสำหรับเด็กๆ N ไก่นะครับก็จะมาในวันที่ สิบสอง แล้วก็วันที่ สิบเก้า ของเดือนเมษายน เป็นตัวแทนบอยกรุ๊ปจากฝั่ง K-POP นะครับที่ได้ขึ้นร่วมงาน Coachella ในรอบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งวงก็คือ เอ็กซ์ จี นะครับสาวสาว เอ็กซ์ จี เกิร์ลกรุ๊ปสุดปังที่คอนเซปต์และเพลงนั้นเกินต้านมากๆ ก็ได้เข้าร่วมงานนี้ด้วยนะครับในวันที่ สิบสาม และก็วันที่ ยี่สิบ วันเดียวกันกับพี่เจนนี่เลย ซึ่ง เอ็กซ์ จี นั้นก็แฟนคลับอินเตอร์เยอะมาก หลายๆคนบอกว่าสมมงที่จะได้เห็น เอ็กซ์ จี บนเวทีระดับอินเตอร์แบบนี้ สอง วงกับอีก สอง ศิลปินเดี่ยวนะครับ ถึงแม้ว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยทำไมวงนั้นไม่ได้ทำไมวงนี้ไม่ไป จริงๆแล้วเนี่ยทางงานเขาน่าจะมีการดีลไว้นะครับ และตอนนี้ก็สรุปมาแล้วเรียบร้อย ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเคารพการตัดสินใจของงานแล้วก็ของศิลปินที่เข้าร่วม เพราะเหมือนจะมีดราม่าเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ แต่ใดๆก็ตามไม่ว่าจะลิซ่าเจนนี่หรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ จี หรือ ENHYPEN แต่ละวงแต่ละคนเนี่ยปังกันมากๆเลย รอให้กำลังใจทั้งสองวงทั้งสองคนกันนะครับ ใครคิดเห็นยังไงบ้างกับไลน์อัพของศิลปินจากวงการ K-POP ที่แบบอยู่ใน Coachella สองพันยี่สิบห้า คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ อันยอง